สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนกันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวมีนในสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงกำลังพุ่ง มีความโชคดี และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรอยู่ในเรือนลัคนา ราศีมีนทำให้คุณมีความสุขุม รอบคอบ และมีโอกาสในการขยายตัวในด้านต่างๆของชีวิต การงานและการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีมาก มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จและความก้าวหน้า ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงในชีวิต และต่อยอดสิ่งดีๆที่เข้ามา เรื่องเด่นๆดีๆสำหรับราศีนี้ คุณมีความโชคดี ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขในชีวิต ควรใช้ความสามารถในการมองการไกลของคุณให้เป็นประโยชน์ เรื่องการงาน งานประจำ มีโอกาสในการได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากความสามารถ และความไว้วางใจของผู้ใหญ่ ควรแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ และใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลงานที่ดี เจ้าของธุรกิจ มีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือการสร้างรายได้ที่มั่นคง และการร่วมมือกับพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ควรใช้ความสามารถในการวางแผนและเจรจาต่อรองเพื่อประโยชน์สูงสุด ฟรีแลนซ์จะได้รับงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถ และมีโอกาสสร้างชื่อเสียงจากผลงานที่ดีและเป็นที่ยอมรับ อาจมีงานเข้ามาจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอิทธิพล คนที่กำลังตกงานหรือหางาน มีโอกาสดีในการได้งานที่มั่นคง และมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือแนะนำงานที่ดีเข้ามา ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสัมภาษณ์ และแสดงความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ เรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดี ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว และพิจารณาการลงทุนที่รอบคอบ เรื่องความรัก คนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจจากการทำงาน หรือจากผู้ใหญ่แนะนำค่ะ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีและมั่นคง เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังและยาวนาน คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น มีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น เช่น การซื้อบ้าน การลงทุนร่วมกัน หรือการสร้างครอบครัว ความรักอบอุ่นและเข้าใจกันดี อาจมีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน เรื่องโชคลาภ มีโชคลาภจากผู้ใหญ่ หรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน หรือการได้รับของขวัญจากคนรักหรือผู้ใหญ่ เรื่องสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ควรดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ เรื่องบริวาร บ้าน รถ ทรัพย์สิน บริวารให้การสนับสนุนและช่วยเหลือดี การจัดการเรื่องบ้านและทรัพย์สินเป็นไปในทิศทางที่ดี หากมีปัญหาก็จะสามารถจัดการได้อย่างราบรื่น และได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัวค่ะ เรื่องต้องระวัง การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการหลงเชื่อคนง่ายเกินไป อาจทำให้เสียทรัพย์ได้ ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใช้เงินจำนวนมาก หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงจากคำชักชวนของคนอื่น ควรใช้สติและความรอบคอบของคุณให้เป็นประโยชน์ บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก AI นะคะ คำทำนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆ ไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ